กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Truth Esports นะครับ และวันนี้ฮะเราอยู่กับสถานที่แลนด์มาร์คสำคัญอีกหนึ่งสถานที่ของกรุงเทพนะครับ อยู่ใกล้ๆโรงพยาบาลศิริราชนี้เองนะครับ และที่นั่นจะเป็นที่ไหนไปไม่ได้ครับ นั่นคือวังหลังนั่นเองนะครับ โอเคสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับ ทีมงานมีอะไรบ้างฮะ
และ mission ในวันนี้ก็คือให้สตรีมเมอร์เลือกซื้อของกินจากร้านใดก็ได้ไม่ต่ำกว่า 10 ร้าน แต่ต้องอยู่ภายในงบ 1,000 บาทเท่านั้น ห้ามขาด ห้ามเกิน
โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่าจะทำได้ไหมนะครับสำหรับงบ 1,000 บาทนะครับ กับการเดินตลาดวังหลังฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม เรามาเจอร้านแรกแล้วนะครับ คุณลุงขายอะไรครับ
ขายน้ำอ้อยครับคนละ20 บาทครับ
เดี๋ยวเอาขวดหนึ่งครับ ตอนนี้ผมกำลังหิวน้ำพอดีเลยครับทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตแวะทานน้ำก่อนนะครับผม
ได้เลยครับ จัดไว้
มีทอนไหมครับผมสำหรับงบ 1,000 บาทนี้
ไม่มีตังค์ทอนเลย
อ๋อ เดี๋ยวไปแลกให้หน่อยได้ไหมครับ โอเคผมตอนนี้เราซื้อน้ำอ้อยนะครับ ราคา 20 บาทนะครับ ตอนนี้เราเหลืองบอยู่ที่ 980 บาทนะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยฮะ ตอนนี้เราก็เพิ่มน้ำตาลในเส้นเลือดสักหน่อยนะครับ สำหรับรสชาตินะครับ ขวดละ 20 บาทก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ ก็เป็นน้ำอ้อยน่าจะ 100% นะ รสชาติน้ำอ้อยนี่สดชื่นอยู่แล้วครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยดีกว่านะครับ โอเค ตอนนี้ผมได้ร้านต่อไปที่เราจะมากินกันแล้วนะครับสำหรับร้านนี้นะครับก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนะครับวังหลังฮะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปข้างในไปรับชิมบรรยากาศภายในร้านกันหน่อยดีกว่านะครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็ได้อาหารมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับหมี่ขาวลูกชิ้นหมูตุ๋นนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปรุงรสก่อนนะครับปกติชอบกินเปรี้ยวหวานแล้วก็เผ็ดครับ ร้อน โอเคเดี๋ยวลองชิมลูกชิ้นก่อนนะครับผม ค่อนข้างเด้งครับลูกชิ้นอันนี้เป็นหมูตุ๋นนะครับ เนื้อดีครับผมหมูนุ่มฮะมีมันละลายในปากครับ น้ำซุปค่อนข้างดีนะฮะกลมกล่อมครับผมถือว่าอร่อยเลยใช้ได้ฮะ ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนะครับตอนนี้ก็หมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับจานนี้นะเดี๋ยวเราไปดูราคาจานนี้กันหน่อยดีกว่าครับว่าเท่าไหร่นะฮะเท่าไหร่ครับป้า50 บาทแล้วครับ ก๋วยเตี๋ยวจานละถ้วยละ50 บาทนะครับตอนนี้เราใช้ไปทั้งหมด70 บาทแล้วครับเราเหลือตังค์ทั้งหมด930 บาทครับผมตอนนี้นี่ก็รู้สึกว่าเริ่มแน่นๆแล้วครับผมภารกิจครั้งนี้ฮะเริ่มรู้สึกว่า อิ่มๆกันบ้างแล้วนะครับแต่ว่าถ้าใครอยากเลี้ยงผมเลี้ยงได้นะครับกินแค่70 บาทก็อิ่มแล้วครับผมเดี๋ยวเราไปร้านต่อไปกันเลยดีกว่านะฮะ ร้านนี้น่าสนใจนะครับเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันหน่อยดีกว่านะครับข้างในเหมือนจะมีให้นั่งกินกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปนั่งข้างในเลยดีกว่า โอเคครับผมอันนี้เป็นร้านซูชิวังหลังนะครับเดี๋ยวเราดูเมนูกันหน่อยดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้างนะมีซูชิเป็นคำนะครับผมมีชิ้นละ10 บาท15 บาทนะฮะนี่ครับมีอูด้งนะครับมีซาชิมินะครับปูอลาสก้านะครับผมโอเคผมได้ที่เผาผลาญเงินแล้วครับก็น่าจะประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมเลือกเมนูที่แพงที่สุดเลยดีกว่าครับเพื่อที่ภารกิจของเราจะได้สำเร็จนะครับมีเป็นชุดนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เราเหลือ เงินอยู่900กับอีก30 บาทครับเหลือๆได้อยู่นะครับเดี๋ยวผมคิดดีๆก่อนนะครับเพราะว่าผมค่อนข้างที่จะคอไม่ได้แข็งครับเกี่ยวกับปลาดิบ โอเคผมตอนนี้ฮะเราได้เมนูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับผมที่ผมเลือกไปมีซาชิมิครับเซตเล็กนะครับเซตเล็กหรือเซตกลางวะเซตกลางนะครับสลัดปูนิ่มนะครับราเมงหมูต้มยำครับแล้วส่วนน้ำเนี่ยผมเลือกเป็นทางด้านของชาเขียวครับผมรวมๆแล้วน่าจะประมาณตกๆแล้วแบบ 500-600 ได้นะครับน่าจะอิ่มๆที่ร้านนี้เลยครับโอเคครับผมเดี๋ยวเราอาหารมานะฮะ สำหรับจานแรกที่ผมสั่งเนี่ยถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นราเมงต้มยำนะครับจานที่2นะครับเป็นปู นิ่มชุบแป้งทอดหรือว่าอะไรสักอย่างนึงครับสลัดปูนิ่มนะครับ และอันที่3นะครับเป็นทางด้านของซาชิมิครับซึ่งเป็นขนาดกลางนะครับก็ดูออฟครับสีสันสวยงามครับมีรั้วไม้ไผ่มาด้วยนะครับผมก็เป็นเรียกว่าเป็นจัดจานอาหารครับผมสำหรับอาหารเนี่ยมันไม่ได้แค่แบบอิ่มท้องนะครับแต่ว่ามันยังต้องแบบอิ่มทางคุณค่าทางจิตใจครับหรือว่าสายตาของเราเนี่ยมองไปแล้วมันก็ต้องสวยฮะเราเริ่มมาที่จานแรกเลยดีกว่านะครับกับราเมงต้มยำนะครับเริ่มมาที่ตรงไหนเนี่ย ขอชิมน้ำซุปหน่อยแล้วกันนะครับ น้ำซุปค่อนข้างออกไปทางญี่ปุ่นนะครับเป็นต้มยำที่เค็มๆนะครับแล้วก็มีความเผ็ดที่แบบสไตล์ต้มยำไทยเลยแหละครับสำหรับจานที่2นะครับมีน้ำจิ้มมาให้2รสชาตินะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นน้ำจิ้มอะไรบ้างนะเรียกน้ำจิ้มหรือซอสอะโอเคผมขออนุญาตใช้มือเลยแล้วกันนะครับผมน้ำจิ้มแรกครับ ซอสแรกนะครับซอสสีขาวออกแนว creamy หน่อยครับเป็น creamy มีกลิ่นครีมไปดูกันที่ซอสที่2ครับจำชื่อได้แล้วมันคือสลัดทุกคนผมลืม มันคือสลัด อันนี้น่าเป็นน้ำสลัดด้วยนะครับ อันนี้อร่อยนะ ได้รสชาติของเรียกว่ากลิ่นงาตีขึ้นมาเลยครับโอเคอันที่3นะครับเป็นทางด้านของซาชิมินะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าปลาอะไรบ้างอันนี้น่าเป็นแซลมอนนะครับแซลมอนพร้อมกับอันนี้น่าเป็นไข่ปลาคาเวียร์หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเราผมชิมแซลมอนก่อนแล้วกันนะครับ แซลมอนนิ่มมากครับไม่มีกลิ่นคาวนะปกติแล้วแซลมอนร้านอื่นๆนะครับที่ผมเคยกินมานะอาจจะมีแบบติดคาวบ้างแต่ว่าอันนี้นี่กลิ่นคาวน้อยมากครับน่าจะมีอ๋อนี่ไงวาซาบิเอามีวาซาบิมาให้ครับผมว่าอยู่นี่ครับเขามีช้อนไอติม น้อยๆมาให้ก็ตักลงเลยแล้วกันนะครับวับนี่ไงอันนี้ลองกินแบบไม่จิ้มก่อนนะครับ ปลาสดมากครับขอลองจิ้มดูครับมันจะเสียรสชาติไหมอ่ะ ปลาหมึกกรอบนุ่มครับผมถือว่าใช้ได้เลยครับปลาค่อนข้างสดนะอร่อยครับอร่อยถือว่าผ่านเลยครับสำหรับร้านนี้นะครับเฮ้ยเดี๋ยวผมขออนุญาตรับประทานอาหารก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปดูร้านต่อไปกันนะครับ
ยอมไหม เรานั่งกันอยู่ตรงนี้ประมาณ40 นาที
ยังไหวอยู่ครับคือผมไม่คิดว่าสลัดมันจะจานใหญ่ขนาดนี้นี่คือสลัดจานใหญ่ที่สุดในชีวิตผมนะครับ
เหมือนเป็นบล็อกที่ทรมานหรือว่ายังไง
ชิวๆยังเหลือ ถ้างบพอนี่ว่าจะสั่งเพิ่มอีกสัก3ชุด หมดเป็นที่เรียบร้อยอันนี้ก็น่าจะเป็นขนาดไซส์กลางนะครับแต่ว่าน่าจะเหมาะกับการกินหลายๆคนมากกว่านะครับไม่เหมาะกับการกินคนเดียวอย่าหาทำ เราไปคิดราคาเลยฮะตอนนี้บิลมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับราคาอยู่ที่679 บาทนะครับสำหรับร้านนี้นะ ถือว่าเผาผลาญเงินทีมงานไปได้ค่อนข้างเยอะนะครับหลังจากคิดเงินไปที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้เราเหลือเงินอยู่ที่251 บาทเหลือประมาณ7ล้านครับน่าจะไหวอยู่นะครับโอ้โหแต่ตอนนี้ก็ตึงๆแล้วนะครับใกล้จะสวนออกมา โอเคเดี๋ยวเราไปดูร้านต่อไปเลยดีกว่านะครับว่าเราจะไปกินอะไรกันหลังจากที่เราทานของคาวมาแล้วเราก็ต้องมีของหวานตบท้ายนะครับเอาพี่ครับอันนี้ชิ้นละเท่าไหร่ครับขายยังไงครับ
บราวนี่ชิ้นละ10 บาทค่ะลูกค้า
ชิ้นละ10 บาทมีอันไหนที่แพงที่สุดในร้านครับไดฟุกุ แบบไหนครับ อ๋อ 2 ลูก 100 ใช่ไหมครับ
ใช่ มีไส้ถั่วแดง มีชาเขียว มีช็อกโกแลตค่ะ ข้างในเป็นสตรอเบอรี่สดแบบนี้เลย
เอาสตรอเบอรี่กับช็อกโกแลตอย่างละกล่อง
อย่างละกล่อง โอเค
ใช่ครับโอเคเราก็ได้ทางด้านของไดฟุกุเป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นไดฟุกุสตรอเบอรี่กับไดฟุกุรสช็อกโกแลตนะครับเดี๋ยวเราไปกินกัน เราได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นไดฟุกุ2กล่องรวม4ชิ้นนะครับราคา200บาทนะครับตอนนี้เราเหลือเงินอยู่ทั้งหมด51บาทนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราเดินไปกินไปเรื่อยๆนะครับเพิ่งร้านที่4ครับตอนนี้ร้านที่4แต่ว่าเหลืออยู่อีก6ร้านกับเงิน51บาทต้องดูต่อว่าเราจะบริหารจัดการเงินอันน้อยนิดได้ยังไงนะครับเอาชีวิตรอดกับเงิน51บาทใน6ล้านครับกับการเดินทางวังหลังของเรามาล่าขายยังไงครับ ผมซื้อไม้เดียวใช่ไหมครับผมมีเงิน10บาทโอเคเราได้เก็บหอมออมริบอีก10บาทนะครับกับร้านของคุณลุงเขานะครับหมาล่าพิโรธวังหลัง10บาทไม้ละ10บาทนะครับมาอุดหนุนก็ได้นะแต่ว่าตอนนี้ผมเหลือเงินอยู่10บาทครับเราต้องใช้อย่างประหยัดครับแล้วเหลืออีก5ล้านกับเงินอีก41บาทเราจะโกงยังไงดีอ่ะเราต้องคิดก่อน
ไม่ได้อะครับ
นี่ครับเราได้มาแล้วกับหมาล่า1ไม้ซึ่งไม่รู้ว่ามันจะฝืนไปหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยดีกว่านะครับว่าจะไปกินร้านไหนกันต่อ โอเคผมตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านไอติมนายอำนวยเดี๋ยวเรามาดูเมนูหน่อยดีกว่านะครับเราตอนนี้เรามีเงินงบประมาณของทางหลวงให้เรามาทั้งหมด41บาทครับจาก 1,000 บาทซึ่งผมก็ไม่คิดว่าผมจะทำผิดพลาดกับชีวิตขนาดนี้นะครับผมไม่น่าซื้อไดฟูกุเลย โอเคครับตอนนี้เรามีเงินอยู่41บาทนะครับเราจะสั่งเมนูนี้ฮะเจลลี่ซันเดย์ ราคา40บาทครับแต่ว่าเรามีเงินอยู่41บาทอีก1บาทน่าจะให้ทิปแม่ค้าไหมครับโอเคครับเดี๋ยวรอเมนูมาครับเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันอีกทีนึง โอเคผมตอนนี้ไอติมก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ผมสั่งไอติมเป็นแบบเจลลี่ปีโป้ไปนะครับมีปีโป้มาให้2ชิ้นนะครับเดี๋ยวผมลองชิมครีมข้างบนนะ เฮ้ยอร่อยว่ะ มันครีมมี่มากเลยครับมันอร่อยมากเลยครับผมไม่แปลกใจเลยทำไมลูกค้าร้านนี้เขาแบบเยอะแล้วแบบมีคนเข้าออกตลอดเวลานะครับไอติมเขาอร่อยมากเลยนะ เฮ้ยผมชอบว่ะ ตอนนี้ด้วยงบที่ทีมงานให้มานะครับผมต้องสั่งไอติมประมาณ40บาทนะครับแต่ว่ามันรู้สึกเป็น40บาทที่คุ้มค่อนข้างคุ้มนะครับผมมันดูเรียบง่ายนะครับมีไอติม2ชิ้นมีปีโป้2ชิ้นแล้วมีวิปครีมอยู่ข้างบน โอเคผมเดี๋ยวผมขอกินก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวไป หลังจากทานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราเหลือเงิน 1 บาทครับผม เดี๋ยวไปหาสถานที่คุยกันดีกว่าครับ โอเคผมตอนนี้หลังจากที่เราเนี่ยได้ตะลอนกินมาทั้งหมดนะครับ6 ล้านครับกับจำนวนเงินที่ทีมงานให้มาฮะทั้งหมด 1,000 บาทครับตอนนี้ผมเหลือเงินติดตัวอยู่ 1 บาทครับโคตรเป็นกิมมิกเลยฮะอันนี้แบบไม่ได้เตรียมไม่ได้อะไรกันเลยนะครับแต่ว่าเหลือ 1 บาทจริงครับแต่กฎของทีมงานนะครับก็คือให้กินทั้งหมด 10 ล้านนะครับหรือว่าจะมากกว่านั้นก็ได้ครับ999ครับผมก็ต้องจ่ายให้ทีมงานเองทั้งหมดนะครับอันนี้ผมก็ต้องจ่ายเองทั้งหมดนะครับถือว่า mission fail ไปนะครับผม โอเคผมถ้าใครอยากเห็นผมกินแบบนี้อีกหรือว่าถ้าอยากเห็นคอนเทนต์อะไรนอกเหนือจากนี้สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมมาได้เลยนะครับผมแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายฮะ